เก็บแมงมันครับผม วันนี้แม่นหมด นี่ โตโต เอาละ เก็บเน่อ มาเน่อ มาแล้ว ปี๋นี้มาแล้ว รอคอยมานาน มาสักที ปี๋ก่อนเฮาเอาผสมเสร็จแล้วก็เอาปล่อยต๋ามหมู่บ้านครับ ปี๋นี้มาแต๊ครับเนี่ย ปี๋นี้ต้องเยียะแหมนะครับ ขยายพันธุ์ต่อครับ ผมเก็บไว้นะครับ ขังไว้ฝาชีครับ นี่ ส่วนอันนี้ต๋ำน้ำพริกครับผม ต๋ำน้ำพริก ทอดเหมาะๆ บางคนก็ว่ากับแกล้มกาเนี่ยนะ <laughs> โทษ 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 เดี๋ยว ค่อยๆ เก็บครับผม บ่มีใครฮู้ครับ อยู่ในบ้านเนาะ ตั๋วไหนตี้มันหลอดไม้หลอดมือไปก็ ตี้มันผสมก็ปล่อยมันลงดินไป ปี๋หน้าว่ากั๋นใหม่ ตั๋วอี้ก็คือแล้วครับ บ่ใจ้กระควรนะครับ นี่แหม นี่ นี่แหมครับ อยู่ไหนแหมขวดนึ่ง ปิดก่อน มาเน่อ เก็บแมงมันมาเน่อ เอ้ย เหมาะ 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 คือ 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 มา อ่ะ มาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ บน มาเรื่อยๆ กล้องก็บ่ถี่ บ่ชัดหยัง ปล่อยมันมา ปล่อยมันมา ตุ๊บไฟนี่ ขออนุญาตเก็บก่อนเด้อ ขอเก็บแมงมันกั๋นเด้อครับเด้อ